ดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับช่องของ Pim You Tube อีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะพิมก็จะมาแจกก็จะมาทำกิจกรรมแจกบะหมี่ บะหมี่ เผ็ดเกาหลีกันนะคะจำนวน ห้าหรือสิบ ก็จะแจกห้าซองนะคะ ก็ เดี๋ยวจะ นี่เราก็สั่งก็ กำลังจะสั่งมานะคะเดี๋ยวถ้าจะทำกิจกรรมวันไหนนะคะเดี๋ยวเราก็จะบอก
พี่จะพี่จะสร้างอะไรเนี่ย
ครับ เราก็จะทำกิจกรรมมาบอกหกซองนะคะก็ของเรากับของน้องอีกก็หกซอง
ของเขาก็สามซองค่ะ
หกซอง
หก
หกซองแป๊บนึงนะคะอธิบายให้น้องก่อนโอเคค่ะน้องเราเข้าใจแล้ว เดี๋ยวเราก็ มาดูกันค่ะ นี่นะคะ เห็นชัดอยู่เนาะ กลม นี่นะคะ โอ เค เคสใหม่อีกแล้ว ซื้อเคสใหม่ตลอดเลยเนี่ย เราใช้ซัมซุงนะคะ ก็เครื่อง ประมาณนี้แหละ ก็ใหญ่อยู่นะ สี่นิ้วครึ่ง โอเค โอเค เรามาดูกันเลย โอเคพิมพ์ก็มาแจ้งแค่นี้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปบ๊ายบาย